สวัสดีครับ สมชายมาดี MC ศูนย์คดนะครับน้านายมาแล้วครับผมนะฮะคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ เย้เราจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังฉากนะครับ ที่พวกเราทีมงาน staff นะครับของศูนย์คชอีสานของเราที่จะต้องมาดูแลความเรียบร้อยนะครับจัดช้างนะฮะจัดช้างจัดคนขึ้นช้างนะครับให้กับ stage ที่จะปล่อยนะครับ ตอนนี้เราก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช้างก็แต่งตัวแล้วแล้วก็วันนี้คืนนี้ครับผมฝนก็ตกด้วย โอ้ยดูครับฝนตกปรอยๆนะฮะ
เป็นอุปสรรคเหลือเกิน
เป็นอุปสรรคเหลือเกินจะเสร็จก็ไม่เสร็จเนาะนะจะให้เสร็จแล้วค่อยฝนตกก็ไม่ได้เนาะ <laughs> แล้ววันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นนะครับกำแพงเมืองถล่มนะครับ โดนลมนะฮะฝนไม่ตกนะฮะคือลมแรงมากนะฮะกำแพงฝั่งนี้นะฮะกำแพงฝั่งนี้นะฮะพังเลยครับพังล้มเลยฮะลงไปข้างหน้าเลยนะครับ ก็เพิ่งจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช้างเราก็มา standby รอแล้วนะครับรอเข้าฉากแล้วนะครับฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็หลบอยู่ใต้เกยนั่งช้างครับ เราหลบอยู่ใต้เกยนะฮะเราหลบอยู่ใต้เกยนะฮะฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยนักแสดงที่เป็นคนก็นะฮะอยู่ใต้เต็นท์นะฮะมีเต็นท์เดียวนะครับ แล้วก็ทั้งอุปกรณ์การแสดงพ็อปต่างๆนะครับก็อยู่หมดเลยข้างในแล้วก็คนก็เข้าไปอยู่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็หาที่พึ่งเอาทหารก็มีรถนะครับ มีเต็นท์อยู่นะครับ ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะฮะส่วนช้างเราก็ต้องตากฝนนะตากฝนตากฝน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันนะครับ ว่ามีนักท่องเที่ยวมานั่งเยอะหรือเปล่า นี่น้องดาวมงคลนะฮะก็มารอแล้ว น้องดาวเนี่ยฮะคลานเหมือนทหารคอนเซ็ปต์ประกวดช้างแฟนซีนะฮะมีความสามารถคลานเหมือนทหารอยากเป็นทหารนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ นี่ปืนใหญ่ครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะปืนใหญ่อาร์เซนอลนะปืนใหญ่ของทางเมืองไทยนะ
ชาวกุยในจังหวัดสุรินทร์
อัฒจันทร์ฝั่ง VIP นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งที่เสียตังค์ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีคนส่วนอัฒจันทร์ที่ฟรีนะฮะเต็มแล้วครับตอนนี้
มาหากิน
เต็มแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะเต็มแล้วนะครับ
จะเลี้ยงช้าง
โอ้ยฝนตกนะ
สมาชิก
ต้องหาที่หลบฝนก่อนหาที่หลบฝนก่อนนะครับผมไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ได้เห็นเบื้องหลังของการทำงานของน้านายนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ในช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืน กลางวันก็จะขึ้นไปบรรยายการแสดงของช้างนะครับ บนอัฒจันทร์ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับ
บรรพบุรุษ
แล้วก็กลางคืนนะครับภาคกลางคืนก็จะมารอเช็คนะครับ ช้างลงฉากนะครับ เราเช็คให้ช้างลงฉากนะครับเป็นยังไงโอ้ยฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยฝนตก
เศรษฐกิจก็พัฒนาตาม ลำดับทำให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่า ซึ่งเดิมเคยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชที่เป็นอาหารช้างและสมุนไพรรักษาช้างทำให้พืชอาหารช้างในพื้นที่ลดลง
ตกฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ย อันนี้พิธีกรนะครับก็
ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงช้าง
กำลังแนะนำนะครับ
ที่มีความจำเป็นจำนวน่มาก
ตางๆข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับ
และจากผลกระทบดังกล่าวทำให้ควานช้างส่วนใหญ่
เอาแต่จันฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับทาง
ต้องนำช้างออกไปรับจ้างตามปางช้างหรือว่า
VIP ก็ หลงเหลงนะครับผม เสียตังค์เนาะนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศไทย
ส่วนทิศตะวันตกนะครับฟรีก็เต็มนะฮะเต็มเลยนะเต็มแล้วนะครับตอนนี้
เพื่อหารายได้เลี้ยงชีพทั้งคนและช้าง
ไม่มีที่ว่างที่นั่งแล้วนะครับ
เมื่อถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
เต็มแล้วนะครับ
จะพร้อมใจกันเดินทางกลับเมืองสุรินทร์บ้านเกิด
ก็ได้ให้เห็นเบื้องหลังนะครับการทำงานของน้านายนะสวัสดีครับเพื่อนสงกรานต์
เพื่อพบปะญาติพี่น้อง และร่วมแสดงในงานแสดงช้าง
วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะ
อันเป็นงานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์และของชนชาติไทยของเรา
เดี๋ยว ไปดู ทีมนางรำก็จะหลบ
ขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2505
นะอยู่ในเต็นท์นะครับ ส่วนพวกเราก็ตากฝนเหมือนช้างเนี่ย แล้วก็มีน้องอาร์มนะครับน้องหนุ่มเสกแล้วก็น้องขวัญเมืองนะครับ มารอเข้าฉากองค์แรกเลยนะครับฉากแรก ดูฮะ พอควานเนี่ย ต้องอยู่บนหัวช้างตลอดเลยครับ ต้องอยู่บนคอช้างตลอดเลยครับ เปียกเหมือนกับช้างเลยฮะเขาลงจากคอช้างไม่ได้ต้องดูแลบนคอช้างผู้ใหญ่เหมานะ โอ้ ครับบรรยากาศนะครับของการทำงานเรานะครับ ในช่วงภาคกลางคืนนะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าต้องปิดไฟนะครับเป็นงานแสดงแสงสีเสียงเนาะนะครับก็ ต้องย้อมสี นะครับย้อมไฟนะครับในลานแสดงนะครับให้ดูสมจริงนะครับแล้วก็ดูยิ่งใหญ่ตระการตานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น้านายก็ต้องขออนุญาต ลงคลิปแค่นี้ก่อนเนาะนะครับได้เห็นบรรยากาศในช่วงการทำงานในช่วงภาคกลางคืนของพวกเราทีมงานนะครับของเจ้าหน้าที่ฝ่ายช้างนะครับแล้วก็ฝ่าย จัดคิวลงในลานแสดงนะครับผม นะมืดหน่อยนะครับวันนี้นะมืดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็คลิปนี้ก็ นะฮะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมนะท่านที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้พระครูประกรรมคุ้มครองนะครับขอให้ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ นะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆครับเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ เมื่อกี้ปล่อยๆนะครับตอนนี้เริ่ม ตกหนักแล้วนะครับ โอ้ยเปียกหมดแน่นอนครับวันนี้ นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ